มาก ถ้าเราตายได้ ใช้ฟิลเตอร์
สวย สวยเหรอ
อุ้ย
คนสวย คนสวย มองกล้อง
ในตำบลคลองทับจันทร์แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ พี่น้องต่างจังหวัด
คนสวย
โอ้โห เสียงใสจังเลยพี่น้อง พุทธบริษัทของเราวันนี้สายบุญนะครับ ทุกๆ สายที่เดินทางมา
เนี่ย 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 มาสะพานทางเนี่ย
ในตำบลคลองทับจันทร์แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ พี่น้องต่างจังหวัด
คุณหลายสายเงา เงาจริงๆ นะ เงาจริงๆ นะ
<laughs>
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อุ้ย กล้อง
โอ้โหเสียงใสจังเลยพี่น้องพุทธบริษัทของเราวันนี้สายบุญ นะครับทุกๆสายที่เดินทางมา โอ้โหเสียงใสจังเลยพี่น้องพุทธบริษัทของเราวันนี้สายบุญ นะครับทุกๆสายที่เดินทางมา ในตำบลคลองทับจันทร์แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ พี่น้องต่างจังหวัด
เนี่ยมาสปอนทั้งเนี่ย
เฮ้ยมาฟาดทั้งพี่มาสั่น โอ้จะเก่งสิ
เนี่ย
โอ้ย อุ้ยกล้อง หักศอก ชัดมากถ้าเราถ่ายได้ ใช้ฟิลเตอร์หน่อย
สวยเหรอ
อุ้ย
เอาแม่
ชัดมากถ้าเราขายได้ ใช้ฟิลเตอร์
สวยสวยเหรอ
อุ้ย ชัดมากถ้าเราขายได้ ใช้ฟิลเตอร์
สวยสวยเหรอ
อุ้ย
โอ้โหเสียงใสจังเลยพี่น้อง พุทธบริษัทของเราวันนี้สายบุญ นะครับทุกๆสายที่เดินทางมา ในตำบลของทับจันทร์แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ พี่น้องต่างจังหวัด
เนี่ยมาสปอนทั้งเนี่ย
เสียงดังๆเด้อผู้ใดอ่ะ พบสวัสดิภาพ
หัวหลานอีกกูก่อน เนี่ยมาสปอนทั้งเนี่ย หัวหลาน